อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ขัดขวาง หลังจากเจ้าอสูรโลกันกลืนกินเทียนหยุนเข้าไปมันจึงกลายเป็นเต๋าแห่งสวรรค์ หากมันไม่ต้องการให้คนอื่นตรวจจับกลิ่นอายได้ก็ยากจะตามหามันเจอ หากอยู่ด้านนอกโลกถ้ำเต๋าแห่งสวรรค์คงมีข้อตำหนิ แต่ในโลกถ้ำแห่งนี้มันไร้เทียมทาน ตอนนั้นแม้แต่เหลียนต้าเฟยก็ไม่สามารถตรวจจับเต๋าแห่งสวรรค์ได้จนทำให้เขาถูกกลืนกิน แม้อสูรโลกันจะอยู่ในทะเลเมคามานานกระทั่งผีเฒ่าจางก็ไม่สังเกตเห็นมันได้ ส่วนสี่ขุนพลก็ไม่อาจจับสังเกตได้เช่นกัน สัมผัสวิญญาณของแต่ละคนทรงพลังมากพอจนปกคลุมทั่วทะเลเมคา แต่ก็ไม่เจอเจ้าอสูรโลกัน ทั้งยังไม่อาจสัมผัสหวังหลินที่กำลังนั่งอยู่บนหลังเจ้าอสูรโลกันได้ด้วย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเทียนหยุนถึงสามารถอยู่ในดาราจักรอัญเชิญนาทีได้เป็นหลายร้อยปีโดยไม่ถูกพบเจอ ร่างดั้งเดิมของหวังหลินกำลังนั่งอยู่บนหลังเจ้าอสูรโลกัน ร่างอวตารกำลังควบแน่นแก่นแท้อยู่ด้านข้าง ระลอกคลื่นที่แผ่กระจายผ่านไปทั่วทะเลเมคาไม่อาจซ่อนเอาไว้ได้ แต่ก็ถูกเหล่าเทพและสี่ขุนพลตรวจเจอ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะค้นหาด้วยสัมผัสวิญญาณมากแค่ไหนก็ไม่เจอสิ่งใด ในสัมผัสวิญญาณพวกเขาไม่มีเจ้าอสูรโลกันมันเป็นเพียงแค่อวกาศสงบนิ่ง ผีเฒ่าจางที่กำลังติดตามมาถึงกับขมวดคิ้วมองไปทางนั้น เขาขมวดคิ้วแต่ท้ายที่สุดก็ยังไม่พบอะไร นี่มันประหลาดผีเฒ่าจางดวงตาส่องสว่างและเริ่มขบคิด หวังหลินไม่รู้เรื่องนี้เลย ร่างดั้งเดิมกำลังหลับไหลเพื่อฟื้นพลัง ส่วนร่างอวตารกำลังฟื้นคืนแก่นแท้ หลังจากแก่นแท้จริงเท็จปรากฏขึ้น หวังหลินยกแขนขวาและเปิดฝ่ามือช้าๆ แก่นแท้นามธรรมชนิดที่สามคือแก่นแท้เวรกรรมเปิดฝ่ามือคือเหตุแห่งกรรมปิดฝ่ามือคือผลแห่งกรรม แก่นแท้เวรกรรมรวมกันในมือขวาของหวังหลิน พลังที่มองไม่เห็นควบแน่นอยู่ในนั้น ต่อจากนั้นก็เป็นแก่นแท้สังหารและแก่นแท้เขตอาคมที่ถูกอัญเชิญกลับมาและควบแน่น เจ็ดแก่นแท้ค่อยๆโคจรอยู่ในร่างหวังหลินอย่างช้าๆ ขณะที่แก่นแท้เคลื่อนไหววิญญาณดั้งเดิมของเขาจึงค่อยปรากฏออกมาจากแก่นแท้ทำให้หวังหลินเปลี่ยนกลับมายังวิถีทางก่อนที่ร่างอวตารแตกสลาย ความแตกต่างเดียวก็คือตอนนี้ไม่มีวิญญาณอวตารของเทียนหยุนอยู่แล้ว เมื่อร่างอวตารฟื้นคืนได้สมบูรณ์ ร่างดั้งเดิมลืมตาตื่นและมองร่างอวตาร หลังจากนั้นทั้งสองร่างจึงทับซ้อนกันกลายเป็นหนึ่ง หวังหลินดวงตาส่องสว่างและขยับร่างกาย หลังจากค้นพบว่าไม่ติดขัดอะไรจึงมองออกไป ในเมื่อข้ามีสิทธิ์ในการควบคุมชีวิตแล้ว เช่นนั้นข้าจะต้องเดินทางไปยังดาวเบญจธาตุ ที่นั่นมีความลับหลายอย่างกองกำลังสุดท้ายในโลกถ้ำก็ซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ชัดเจนว่ากองกำลังนี้กุมความได้เปรียบในตอนท้ายเช่นเดียวกับเทียนหยุน ในเมื่อพวกเจ้าชอบซ่อนตัวในที่มืดข้าจะบังคับให้ออกมาและให้ได้รู้ว่าโลกถ้ำแห่งนี้ไม่ได้เป็นของพวกคนนอก หลังจากบังคับให้กองกำลังที่ซ่อนตัวออกมาแล้ว การแข่งขันหาวิญญาณดวงที่สามจะได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ จากมุมมองของหวังหลินนั้นเทียนหยุนคือหนามที่ถูกถอนออกไปแล้ว ไม่เช่นนั้นคงมีตัวแปรที่คาดไม่ถึงหลายอย่างในอนาคตหนึ่งในนั้นอาจร้ายแรงได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นความจริง ตอนนี้เทียนหยุนถูกหวังหลินทำลายไปแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือหนามแห่งที่สองเหล่าเทพจากสำนักกุ้ยยี่ คนนอกพวกนี้คือหนามเล่มที่สองเขากำลังจะไปเผยพวกมันให้โลกเห็น นี่เป็นการประชันหนึ่งเช่นกันเป็นการประชันของผู้มีอำนาจ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าใครจะตามหาวิญญาณดวงที่สามเจอก่อน ขณะที่หวังหลินขบคิด เจ้าอสูรโลกันด้านล่างได้ทะยานไปข้างหน้าและมาถึงส่วนลึกของทะเลเมคาเพียงเวลาไม่นาน ด้วยคำสั่งหวังหลินมันจึงหลับตาลงและกำลังจะเดินทางสู่ดาราจากฟ้ากระจ่าง ทว่าในจังหวะนั้นหวังหลินอุทานออกมาเบาๆเขามองออกไปไกลและดวงตาวาวโรจน์ ไม่นานนักมีลำแสงมากกว่าร้อยสายปรากฏขึ้นจากระยะไกลทั้งหมดกำลังมุ่งมาหาหวังหลิน คนข้างหน้าสี่คนมีน้ำเต้าอยู่เหนือศีรษะน้ำเต้าเปล่งควันสีเขียวราวกับพายุ หวังหลินนั่งอยู่บนหลังของเจ้าอสูรโลกันด้วยท่าทีสงบนิ่ง จ้องมองแสงที่กำลังเข้าใกล้แต่ก็ไม่ให้ความสนใจ หวังหลิน ลำแสงมากกว่าร้อยสายพลันหยุดชะงักเสียงตกตะลึงดังออกมาจากสี่ชายชราที่นำอยู่ข้างหน้า คนที่เอ่ยขึ้นนั้นคือขุนพลมังกรฟ้า เขาจ้องมองหวังหลินโดยเฉพาะเจ้าอสูรโลกันด้านล่างหัวใจของขุนพลมังกรฟ้าเต้นไม่เป็นจังหวะ อสูรนี่มันคือตัวอะไรกัน เขาไม่รู้ว่ามันคืออสูรโลกันและไม่รู้ว่ามันคือเต่าแห่งสวรรค์ อีกทั้งนอกจากราชันเทพสีรุ้งแล้วไม่มีใครเคยเห็นร่างจริงของเต่าแห่งสวรรค์ พวกเขารู้แต่ว่ามันเป็นเพียงกลุ่มก้อนสายหมอกเท่านั้น วิหกเพลิงเต่าดำและพยัคฆ์ขาวต่างก็ตกตะลึงกันหมด สายตาแต่ละคนจับจ้องไปยังอสูรโลกันด้านล่างหวังหลิน เหตุผลที่พวกเขาตกตะลึงเป็นเพราะสัมผัสวิญญาณที่แผ่กระจายมาตลอดเวลา แต่กลับไม่สามารถตรวจจับหวังหลินได้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาเห็นด้วยตาตัวเองคงไม่เชื่อว่าหวังหลินอยู่ที่นี่ แม้กระทั่งตอนนี้พวกเขาใช้สัมผัสวิญญาณก็ยังเห็นแต่เพียงดาราจักรสงบนิ่ง ราวกับหวังหลินและอสูรด้านล่างไม่มีตัวตนอยู่ที่นี่เลย ทั้งสี่คนจะไม่กระวนกระวายได้อย่างไร ทั้งสี่มองหน้ากันเองและต่างก็เห็นความตกตะลึงและสับสนกันทั้งหมด ผีเฒ่าจางตกตะลึงมากกว่าเดิมและหรี่ตาแคบ เขาไม่รับรู้ถึงอันตรายจากหวังหลินได้เลย แต่อสูรด้านล่างหวังหลินทำให้เขาสัมผัสอันตรายได้ชัดเจน ท่านเรียกหาข้าทำไม หวังหลินมองเหล่าเทพมากกว่าร้อยคนด้วยท่าทีสงบนิ่งไม่มีคนใดเป็นภัยคุกคาม มีเพียงสี่ขุนพลที่คู่ควรให้มองด้วย หลังจากกวาดสายตาไป เขาจึงสังเกตเห็นน้ำเต้าที่ลอยอยู่เหนือสี่ขุนพลน้ำเต้าเปล่งพลังปราณสวรรค์ช่างน่าอัศจรรย์ขุนพลมังกรฟ้าระงับความตกตะลึงในใจดวงตาส่องสว่างและเอ่ยขึ้น เราไม่เจอสหายเซียนหวังตั้งแต่ที่แยกทางกันมาตอนนี้ได้พบเจอกันแล้วข้าสงสัยว่าสหายเซียนจะไปที่ใด ดาราจากฟ้ากระจ่างหวังหลินไม่เสียเวลาหลังจากเอ่ยขึ้นมาเจ้าอสูรโลกันด้านล่างจึงลอยไปข้างหน้าอย่างเงียบๆเขาไม่มีเวลามายุ่งกับคนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นสี่ขุนพลหรือผีเฒ่าจางก็ไม่สามารถทำให้หวังหลินหยุดได้ อย่างไรก็ตามถ้าหากเขาต้องการจะไปใครก็หยุดเขาไม่ได้อยู่ดี สี่ขุนพลมองหน้ากันเองและมองอสูรโลกันด้านล่างหวังหลินสายตาแต่ละคนเผยแสงประหลาดขุนพลมังกรฟ้าเคลื่อนตัวไปด้านหน้าหวังหลินและเอ่ยขึ้น ทำไมสหายเซียนหวังถึงรีบจากไปเช่นนี้เราได้ทำข้อตกลงกันก่อนหน้านี้ หลังจากเรามาถึงแล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหากับแดนสวรรค์ของเจ้าหรือสังหารใครในโลกถ้ำ ตอนนี้สหายเซียนรีบจากไปเช่นนี้มีเรื่องเร่งด่วนหรือไม่ หวังหลินขมวดคิ้วจ้องมองอีกฝ่ายอย่างเยือกเย็นผ่านไปสักพักจึงเอ่ยเพียงแค่สองคำหลีกทาง สหายเซียนหวังอย่าเพิ่งโกรธเกรี้ยวเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เราเพิ่งพบว่าอสูรตัวนี้ประหลาดยิ่งมันสามารถหลีกเลี่ยงสัมผัสวิญญาณได้ข้าสงสัยว่าสหายเซียนไปเจออสูรตัวนี้ที่ไหน ขุนพลพยัคฆ์ขาวยิ้มแย้มและก้าวออกมายืนอยู่ด้านขวาของหวังหลิน ขณะเดียวกันขุนพลเต่าดำก็ได้ก้าวออกมาและปรากฏขึ้นด้านซ้ายหวังหลินขุนพลว่าหอคอเพลิงลังเลอยู่เล็กน้อยแต่ก็ยังตัดสินใจปิดเส้นทางด้านหลังหวังหลิน ไม่นานนักเหล่าเทพมากกว่าร้อยคนเข้าประชิดอย่างเงียบเชียบล้อมรอบหวังหลินและอสูรโลกัน สหายเซียนหวังหลินข้าได้ยึดถือข้อตกลงของเราดังนั้นไม่ควรทำให้ความสัมพันธ์ของเราย่ำแย่ ไม่เช่นนั้นอาจมีเรื่องเกิดขึ้นกับแดนสวรรค์น้อยๆของเจ้าขุนพลเต่าดำเอ่ยขึ้นคำพูดดูมืดมน หวังหลินมองดูเหล่าเทพที่ล้อมรอบตัวเองแต่ดวงตาสงบนิ่ง สหายเซียนหวังเจ้ามีคันศรลี่กวงดังนั้นเราไม่ต้องการเป็นศัตรูกับเจ้า เจ้าเพียงแค่บอกข้ามาว่าไปได้อสูรตัวนั้นที่ไหน ขุนพลมังกรฟ้าจ้องมองอสูรโลกันซ่อนความโลภในสายตาเอาไว้ ข้าเชื่อว่าสหายเซียนจางกำลังสนใจต้นกำเนิดของเจ้าอสูรตัวนี้ขุนพลเต่าดำเป็นคนเจ้าเล่ห์มากเขาชำเลืองไปที่ผีเฒ่าจางที่กำลังลอยอยู่โดดเดี่ยวห่างออกไปไกล ผีเฒ่าจางเผยรอยยิ้มเล็กน้อยด้วยอายุของเขาจึงเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ยิ่ง การที่สี่ขุนพลกล้าหยุดหวังหลินก็เป็นเพราะเขายังคงติดตามพวกนี้ ตอนที่เขายังเยาว์วัยก็มักจะยืมพลังของคนอื่นเข้ากดดันอีกฝ่ายเขาสนใจอสูรตัวนี้เช่นกัน ดังนั้นพอขบคิดเล็กน้อยจึงพยักหน้าข้าสนใจอสูรตัวนี้จริงหากเจ้ายอมบอกข้าให้สัญญากับเจ้าหนึ่งเรื่อง สหายเซียนเพียงแค่อสูรตัวเดียว เจ้ายอมเสียการยิงคันศรลี่กวงหลายดอกเชียวหรือมันคุ้มค่ากันหรือไม่ นอกจากนี้เจ้าเหลือให้ยิงกี่ครั้งเชียว เจ้าบอกเราได้หรือไม่ว่าเจออสูรตัวนี้ที่ไหนหรือหากเจ้าให้ข้ายืมมันข้าจะปล่อยเจ้าไปทันที แม้เจ้าไม่ยอมให้ข้ายืมในเมื่อเราต่างเป็นสหายกันข้าก็ไม่ขัดขวางเจ้าอยู่ดี แต่อาจมีปัญหากับการร่วมมือจากเราอาจไม่ได้มีเซียนหลงเหลือในโลกถ้ำมากนักขุนพลมังกรฟ้าพลางเอ่ยและยิ้มออกมาแทนที่จะไปค้นหาวิญญาณดวงที่สามท่านกลับมามีปัญหากับข้า ดูเหมือนความเจ็บปวดก่อนหน้านี้จะไม่ลึกมากพอ ก็ดีวันนี้ข้าจะให้ท่านได้รู้สึกเจ็บปวดมากเสียจนลึกถึงกระดูกไปเลย หวังหลินยืนขึ้นด้วยสีหน้าเรียบง่ายแขนซ้ายยื่นออกไปหยิบขวานแยกสวรรค์ออกมา ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ซวนหลัวเข้าสู่ถ้ำเพียงหวังหลินเอ่ยขึ้นมาสีหน้าสี่ขุนพลก็เปลี่ยนไป แม้แต่ผีเฒ่าจางก็ยังจ้องหวังหลินด้วยความเคร่งเครียดเป็นครั้งแรกที่หวังหลินพูดเรื่องวิญญาณดวงที่สามกับทุกคนสี่ขุนพลไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับหวังหลินมาก่อนสำหรับพวกเขาแล้วมันคือความลับสูงสุดในโลกถ้ำเป็นสิ่งที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ อย่างไรก่อนที่จะได้ฟื้นคืนจากความตกตะลึงจากคำพูดหวังหลินขวานแยกสวรรค์ในมือหวังหลินกลับขยายออกอย่างรวดเร็วกลิ่นอายเต๋าโบราณในตัวหวังหลินระเบิดออกทันทีขวานแยกสวรรค์ของเหล่าเทพโบราณได้ถูกเติมพลังเต๋าโบราณของหวังหลินเข้าไป ในโลกนี้ไม่มีใครเหมาะสมที่จะกวัดแกว่งขวานด้ามนี้แล้วหวังหลินคว้ามันและฟันลงมาอย่างไม่ลังเล เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในชั่วพริบตาเมื่อขวานตกลงมาดาราจักรสั่นสะเทือนและปรากฏเงาร่างบัญชาโบราณ ร่างเงาถือขวานและสับลงไปพร้อมกับหวังหลินขุนพลมังกรฟ้าอยู่ใกล้ที่สุดเสี้ยวพริบตาเดียวสายโลหิตเทพของเขาปรากฏขึ้นและมีเงาร่างมังกรฟ้าขึ้นรอบตัวเองเขาพุ่งเข้าใส่ขวานในทันที ขณะเดียวกันเต่าดำวิหกเพลิงและพยัคฆ์ขาวต่างก็ร้องคำรามร่างเงาทั้งสามคนปรากฏขึ้นรอบตัวหวังหลิน พยัคฆ์ขาวตัวยักษ์วิหกเพลิงลุกโชนและเต่าดำคล้ายแผ่นดินขนาดใหญ่พุ่งใส่หวังหลิน หวังหลินมีท่าทีสงบนิ่งเขาจะทำให้เหล่าเทพหัวโบราณพวกนี้รู้สึกถึงความเจ็บปวดและสั่งสอนบทเรียนให้สะสม หวังหลินไม่หลบเลี่ยงแต่พลังเต๋าโบราณเต็มไปทั่วร่างกายเพื่อก่อเกิดเป็นร่างโบราณอมตะขณะที่ร่างกายฟื้นฟูต่อไปขวานในมือซ้ายหวังหลินร่อนลงจนเกิดเป็นรอยแยกขนาดใหญ่ มังกรฟ้าที่นอนนครู่เดียวก่อนเกิดการระเบิดทันทีขุนพลมังกรฟ้าปรากฏขึ้นมาและพุ่งใส่หวังหลิน ทั้งสี่คนร่วมมือกันใช้วิชาของตัวเองใส่หวังหลินอย่างพร้อมเพรียงกัน หวังหลินยกแขนซ้ายขึ้นอีกครั้งกวาดไปรอบๆจนเกิดเสียงดังสนั่นพลังขวานอันแข็งแกร่งเข้าปะทะกับวิชาแต่ละคน จนกลายเป็นคลื่นกระแทกรุนแรงผลักดันเซียนรอบด้านมากกว่าร้อยคนให้ถอยกลับหลัง ขณะเดียวกันวิชาของสี่ขุนพลได้แทงทะลุผ่านพลังขวานเข้าไปร่อนใส่หวังหลิน เกิดเป็นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับดาราจักรกำลังล่มสลาย สี่ขุนพลล่าถอยสีหน้าท่าทางเผยจิตสังหารเต็มที่ หวังหลินยังคงยืนอยู่บนร่างเจ้าอสูรโลกัน ใช้ร่างโบราณอมตะเพื่อเข้าต่อต้านการรวมพลังโจมตีของอีกฝ่ายได้ ระดับบ่มเพาะของพวกเจ้าไม่ได้ฟื้นฟูเต็มที่เพียงแค่ขั้นแก่นแท้ดับสูญระดับปลาย ด้วยระดับบ่มเพาะต่ำขนาดนี้เจ้าไม่สามารถทำให้ร่างกายข้าบาดเจ็บได้ หวังหลินก้าวเท้าและเคลื่อนร่างอย่างรวดเร็ว เขามาถึงด้านหลังเทพคนหนึ่งแขนขวายื่นออกไปข่วนใส่ ปรากฏเป็นพลังวิชาผ่าสวรรค์ แขนขวาของหวังหลินคือแขนของเย่โม่เทพตนนั้นจึงไม่สามารถต้านทานพลังฉีกกระชากได้ เลยร่างกายแตกละเอียดเป็นกองเนื้อในทันที แม้กระทั่งเทพอีกสองคนด้านหลังก็ไม่สามารถหลบหนีพลังฉีกกระชากไปได้ ร่างกายพังทลายและวิญญาณดั้งเดิมฉีกขาด ร่างหวังหลินกระพริบวาบเข้าไปในรอยแยกโดยที่มีสี่ขุนพลติดตาม เขาปรากฏตัวในกลุ่มเทพที่ห่างออกไปไม่ไกล ผ่าสวรรค์ หวังหลินปรากฏตัวใช้ผ่าสวรรค์อย่างรุนแรง เสียงกรีดร้องดังระงมเทพจำนวน เจ็ดถึงแปด คนแตกสลายในทันที สี่ขุนพลต่างส่งเสียงคำรามสับวิชาเต็มไปทั่วดวงดาวพวกเขาพุ่งหาหวังหลิน แต่ก็ถูกต้านด้วยร่างโบราณอมตะและหวังหลินปรากฏร่างอีกครั้งเบื้องหน้ากลุ่มเทพอีกหนึ่งกลุ่ม เหล่าเทพเต็มไปด้วยความหวาดกลัวในร่างกายเกิดความเจ็บปวดมหาศาล พวกเขาไม่สามารถหลบเลี่ยงหรือต้านทานการฉีกกระชากเบื้องหน้าได้เลย หวังหลินข้าจะไปกวาดล้างแดนสวรรค์ของเจ้าซะ ขุนพลมังกรฟ้าร้องคำรามดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว อย่างไรก็ตามเขากลับไม่เชื่อเรื่องวิธีการของหวังหลินและร่างอันแข็งแกร่งตรงหน้า ดูเหมือนบทเรียนหลังเลือดนี้จะไม่มากพอ หวังหลินก้าวถอยหลังและยืนอยู่บนร่างอสูรโลกัน ขณะที่ผีเฒ่าจางกำลังเข้าใกล้หวังหลินสะบัดโลหิตออกจากแขนขวาและตบเจ้าอสูรโลกันเบาๆ กลืนกินคนพวกนี้ เพียงหวังหลินเอ่ยปากผีเฒ่าจางหยุดชะงักทันที ขณะเดียวกันเจ้าอสูรโลกันได้ลืมตาขึ้น สายตาอันโหดเหี้ยมและไม่สนใจใยดีนั้นได้ทำให้ทุกคนที่นี่ตกตะลึง เวลานี้จิตใจของขุนพลมังกรฟ้าจึงเกิดการสั่นเทา สายตาแบบนี้หาได้ยากยิ่งและเขาพบเจอเพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น นานมาแล้วเขาเห็นสายหมอกที่กลืนกินเหลียนต้าเฟยไปก็เป็นสายตาแบบเดียวกัน นี่นี่มัน ขณะที่เหล่าสี่ขุนพลเริ่มรู้สึกหวาดกลัว อสูรโลกันได้ทำตามคำสั่งหวังหลินและอ้าปากจะกลืนกิน หากดวงดาราคือโลกเช่นนั้นโลกก็คงเปลี่ยนสีสัน หากฝุ่นผงคือสายลมเช่นนั้นสายลมคงกระจัดกระจายสายหมอกไร้ขอบเขตผุดขึ้นในดาราจักรทันที กลิ่นอายเก่าแก่เปล่งออกมาให้ทุกคนได้สัมผัส ทั้งยังมีพลังดึงดูดอันทรงพลังปรากฏขึ้น เหล่าเทพที่เหลืออยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนต่างก็หน้าซีดพร้อมกับถูกพลังดึงดูดเข้าไป เสียงกรีดร้องดังระงมจากทุกคนที่ถูกเจ้าอสูรโลกันกลืนกิน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตารวดเร็วเกินกว่าจะมีคนตอบสนองทัน พวกเขารู้สึกแต่เพียงมีสายหมอกรอบบริเวณจากนั้นก็เกิดเสียงกรีดร้องทุรนทราย เมื่อทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ดาราจากดวงดาวยังเป็นดาราจากเดิมที่ไม่มีสายหมอกเหลืออยู่ราวกับมันไม่เคยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ทีแรก อย่างไรก็ตามนอกจากหวังหลินแล้วเหลือคนเพียงห้าคนเท่านั้น เจ้าอยากจดจำความเจ็บปวดครั้งนี้หรือไม่ หวังหลินยังคงนั่งอยู่บนหลังอสูรโลกันและไม่เคลื่อนที่ไปไหน น้ำเสียงไม่ได้ดังมากแต่เมื่อเข้าถึงหูของห้าคนที่เหลือจิตใจแต่ละคนสั่นเทา เต่าแห่งสวรรค์นี่มันเต่าแห่งสวรรค์ขุนพลมังกรฟ้าตัวสั่นสายตาหวาดกลัวราวกับคลื่นทะเลเข้าท่วม เขาไม่เคยหวาดกลัวขนาดนี้มาก่อนแม้แต่ตอนที่เห็นหวังหลินรั้งสายคันศรลี่กวงยังไม่เท่านี้ เต่าแห่งสวรรค์มันอยู่กับเจ้าจริงๆนี่นี่ คนที่เจ้าเล่ห์อย่างขุนพลเต่าดำยังสั่นไหวแววตาหวาดกลัวไม่น้อยไปกว่าของขุนพลมังกรฟ้า เขารู้สึกว่าพลังดึงดูดจากเบื้องหน้านั้นมากพอให้ท่วมเขาจนมิด ในใจเขาสิ่งที่ปรากฏขึ้นไม่เพียงแค่ความหวาดกลัวและหวาดหวั่นเท่านั้น แต่มีความสิ้นหวังด้วย ในสายตาเขาหวังหลินกลายเป็นคนที่น่าหวาดกลัวสุดขีด ขุนพลพยัคฆ์ขาวและขุนพลวิหกเพลิงก็ตกตะลึงราวกับคนที่โดนวิชาหยุดเอาไว้ข้าได้เห็นเต่าแห่งสวรรค์ด้วยสองตาจริงๆ มีหน้าเล่าข้าถึงไม่สามารถตรวจจับกลิ่นอายของมันได้มีหน้าเล่าผีเฒ่าจางหรี่ตาแคบลงจนเผยอาการตกตะลึงอย่างเหลือเชื่อ วิญญาณสีรุ้งในตัวเขากำลังโกรธเกรี้ยวและเข้าควบคุมร่างใบหน้าเกิดการบิดเบือนและพุ่งเข้าใส่หวังหลินเขาจ้องหวังหลินด้วยสายตาน่ากลัว หากไม่ได้อยู่ในโลกถ้ำคงไม่ต้องหวาดกลัวเต่าแห่งสวรรค์แต่ในถ้ำแห่งนี้นับว่าแตกต่างเต่าแห่งสวรรค์คือทุกอย่างของที่นี่ การควบคุมเต่าแห่งสวรรค์หมายถึงการควบคุมทุกอย่างที่นี่ อย่างไรก็ตามการกลืนกินของเต่าแห่งสวรรค์ก็ยังมีขีดจำกัด ไม่เช่นนั้นมันคงไม่แบ่งตัวออกออกมาเพราะเหลียนต้าเฟยใช้การทำลายตัวเอง ผีเฒ่าจางมีวิธีในการต่อกรแต่เขากำลังคิดถึงอีกปัญหาอื่นเจ้าค้นพบวิญญาณดวงที่สามผีเฒ่าจางเอ่ยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความขมขื่นและหดหู่ อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เขาที่พูดออกไปแต่เป็นของวิญญาณสีรุ้งข้ายังหาไม่เจอหวังหลินส่ายศีรษะอสูรโลกันเบื้องล่างเขามองทั้งห้าคนอย่างเย็นเยียบก่อนจะหลับตาลงและทะยานออกไป หลังจากเคลื่อนผ่านสี่ขุนพลพวกเขาตัวสั่นและทะยานออกทันทีไม่กล้าขัดขวางหวังหลินอีกต่อไปแล้วพวกเขาได้แต่มองหวังหลินและอสูรโลกันหายตัวออกไปไกลแม้จะผ่านไปสักพักก็ยังสงบจิตใจลงไม่ได้พวกเขาอาจมีหลายวิธีไม่ให้หวาดกลัวผีเฒ่าจางเพราะร่างอีกฝ่ายมีวิญญาณของราชันเทพสีรุ้ง แต่พอเผชิญหน้ากับหวังหลินที่มีเต่าแห่งสวรรค์จึงทำได้แต่เงียบเสียง หวังหลินทะยานเข้าหาดาราจากฟ้ากระจ่างโดยยังคงนั่งอยู่บนหลังของเจ้าอสูรโลกัน แม้จะดูสงบแต่ก็ถอนหายใจอยู่ในใจ เป็นไปได้ว่าเต๋าแห่งสวรรค์ไม่สมบูรณ์สี่ขุนพลนับว่าง่าย แต่อสูรโลกันกลับสื่อว่าการกลืนกินผีเฒ่าจางเป็นไปได้ยากมากณดาราจากฟ้ากระจ่างมีลำแสงสีรุ้งสายหนึ่งเช่นกันเซียนเต่าสีรุ้งมีก้อนโลหิตขนาดเท่ากำปั้นจำนวนเก้าตัวและบินอยู่ข้างหน้า ในที่สุดเก้าโลหิตลึกลับของข้าก็สมบูรณ์ด้วยพลังโลหิตอันลึกลับนี้ข้าสามารถเข้าสู่วัฏจักรการเกิดใหม่และตามหาได้ว่าวิญญาณดวงที่สามไปเกิดอยู่ที่ไหน เขาน่าจะอยู่ในดาราจากฟ้ากระจ่างบนแผ่นดินเซียนดาราในพื้นที่ของเหล่าเทพมีภูเขาที่ตัดผ่านกันหลายแห่งและพื้นที่แห่งนี้ปกคลุมไปด้วยป่าหนาแน่น ตอนนี้เป็นเวลากลางดึกดวงดาวส่องแสงไปบนพื้นดินแต่มันไม่ได้เงียบสงัด เสียงอสูรดังคำรามกึกก้องออกมาจากในป่า ในอดีตเมื่อนานมาแล้วมีสำนักเทพแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่นี่ มันถูกเรียกว่าสำนักเจ็ดเต๋า บนท้องฟ้าซึ่งมีดวงจันทร์ลอยเคว้งคว้างมีระลอกคลื่นส่งเสียงดังกึกก้อง ระลอกคลื่นคล้ายบิดเบือนดวงจันทร์จนเกิดเป็นร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาเขาเป็นชายหนุ่มผมดำชายหนุ่มมองพื้นดินด้านล่างราวกับเหน็ดเหนื่อย ใบหน้านั้นเผยรอยยิ้มและเต็มไปด้วยความคาดหวัง แม้จะต้องเสียอะไรไปมากเพื่อให้มาที่นี่ได้ทั้งหมดล้วนคุ้มค่า ลูกหลานของเผ่าเต๋าโบราณของข้า ข้ามาเพื่อรับเจ้ากลับบ้านขากลับจะยิ่งยากแต่ข้ารู้ว่าเจ้าไม่หวาดกลัว ชายหนุ่มยิ้มและก้าวเดินออกไป